ดีนะคะท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกับครูเอเหมือนเดิมนะคะครูเทวิญ บรรลือศักดิ์นะคะ ยังอยู่ในสัปดาห์ของเที่ยวทั่วไทยอยู่นะคะ วันนี้ก็คือสาระก็คือประเภทของยานพาหนะ นักเรียนรู้จักคำว่ายานพาหนะไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง เมื่อวานครูสอนไปเกี่ยวกับการคมนาคมมีกี่ทางคะ มี3ทางก็คือทางบก ทางน้ำ ทางอากาศใช่ไหมคะแล้วครูก็บอกไปแล้วว่า เราจะไปทางไหนด้วยอะไรวันนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับยานพาประเภทของยานพาหนะทางบกมีอะไรบ้างคะ มีรถยนต์ รถไฟ รถประจำทาง มอเตอร์ไซค์ จักรยานนะคะ ทางน้ำล่ะคะ มีเรือทุกชนิดเลยนะคะ ทางอากาศก็คือมีเครื่องบินนะคะ นักเรียนแล้วเมื่อวานครู สอนเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง อ้าว bus bus ก็คือรถประจำทางนะคะ boat boat ก็คือเรือ train train ก็คือรถไฟ sailing boat sailing boat ก็คือ เรือใบ นะคะ helicopter ก็คือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะคะ นักเรียนกลับไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูก็ขอฝากไว้นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ โรงเรียนบอกว่าก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใส่แมสตลอดเวลา แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ พกเจลด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็พกเจลล้างมือบ่อยๆ อยู่ห่างๆกันไว้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ มาพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ